วิ่งเรื่อยๆนะครับเราเน้นวิ่งเพื่อสุขภาพ ตอนนี้เริ่มแล้วนะครับ สำหรับกองเชียร์ของคณะสีแดงแดงขวัญข้าว
ตอนนี้สีฟ้ายังนำเหมือนเดิม
สุดยอดมากๆครับ
เริ่มแล้วนะครับ สีฟ้าแซงไปแล้วนะครับตามด้วยสีม่วง
สีแดงลุกครับสีแดง
ตอนนี้สีเขียวกับสีแสด
บินแล้วนะครับตอนนี้สีแดงเดินแล้วนะครับตอนนี้ไม่เครียดนะครับ
สีเขียวกับสีแสดจะตามมาห่างๆอย่างห่วงๆนะครับ วิ่งเพื่อสุขภาพนะครับสีแสดกับสีเขียว เอาเร็วลูกเร็วลูก โอ้บนสกายสีแดงมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับ
โอ้
สวยงามมากครับ
รายการวิ่งที่ 114 วิ่ง 800 เมตร รุ่นอายุไม่เกิน 14 ปีหญิง รอบชิงชนะเลิศ ผู้วิ่งประกอบไปด้วย เด็กหญิงสลินหนูรักสังกัดสีฟ้า เด็กหญิงพาขวัญแขกยอยุทธสังกัดสีเขียว เด็กหญิงนันทชาแก้วมีศรีสังกัดสีม่วง เด็กหญิงชุติสาเพชรเพ็งสังกัดสีแดง เด็กหญิงชาลินี อักษรชื่น สังกัดสีฟ้า เด็กหญิงอมรณัฐ คงสมจิต สังกัดสีม่วง และเด็กหญิงบุษกร มณีสาย สังกัดสีแสดค่ะ
ตอนนี้นะครับสีแดงมีตราโรงเรียนขึ้นไปบนสแตนแล้วนะครับ แต่มีการทำเกิดขึ้น มาดูที่สนามดีกว่าตอนนี้สีแสดนำสีเขียวไปแล้ว ตอนนี้ครับสีแสดนำสีด้วยสีฟ้า สีม่วงสีฟ้าสีเขียวครับ ตอนนี้นะครับบนสแตนสีแดงมีผีเสื้อสีทองด้วยครับ สีแสดเข้าไปแล้วนะครับตามด้วยสีม่วง และสีฟ้าตามมาติดๆกันเลยครับสองคน สีเขียวเดินแล้วครับตอนนี้ ขออภัยนะครับเมื่อกี้วิ่งสองรอบเลย สีแดงสีม่วงสีเขียวลูกยังไม่อีกรอบนะครับลูก สีแดงมี pop up ด้วยนะครับ สวยงามมากเลยครับสีแดง มีการปลูกข้าวบนสแตนด้วยครับตอนนี้
มีรวงข้าวด้วยนะครับโผล่มา
เขียวขจีมากเลยบนสแตน เป็นลูกเล่นที่น่ารักมาก
ด้านล่างนะครับเป็น องค์กษัตริย์นะครับในราชวงศ์จักรีของเรานะครับจนถึงรัชกาลที่10นะครับ
สีม่วงนะครับตอนนี้วิ่งนำมาด้วยสีม่วงนะครับตามด้วยสีฟ้า สีแสดนะครับแล้วก็สีฟ้าอีกคนหนึ่งครับ คนแรกนะครับเข้า